ทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนปั๊มสูตรท่าปักธงกิจกรรมใหม่ของ FreeFire นี่คือกิจกรรมท่าปักธงคือ ผมได้มาแล้วด้วยนะเนี่ย
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
แค่ภายในสอง ชั่วโมงเราก็ได้ท่าปักธงมาแอคกันยาวๆก็คือสูตรนี้ในการเข้าไปที่สร้างห้อง
I'm the good boy.
กดตั้งค่ากดไปที่เขาว่าประเภท แต่แล้วเรากดใส่รหัส ไอ ดี ห้องที่ผมจะส่งผมจะเขียนไว้ไม่ในเมนนะแม่เข้ามาอธิบายในแชทไอในคลิปผมเลยอ่ะแล้วกดตกลง อ่าแล้วค้นหาเริ่มเกม อ่าเริ่มเกมแล้วนะผมจะมาดูกัน เราจะดูกันทุกคนว่าเล่นยังไงยังไง แล้วปั๊มปั๊มแบบปั๊มเรื่อยๆเลยมันได้เล่นกันสองเล่นกับเพื่อนสองคนนะแล้วก็ให้เพื่อนเปิด auto click ไว้ เนี่ยเราดูดูดูไว้ดูไว้ เดี๋ยวดูมาทำไงดูนะเดี๋ยวเราไปดูให้เรายืนนิ่งๆโง่ๆเลยทุกคน ผมบอกเสียงเกมก่อน แค่เราต้องยืนนิ่งๆทุกคนเนี่ยอ่ะ ดูนะรอรอดู ดูดูแค่ปั๊มแค่ภายในสองชั่วโมงปั๊มเรื่อยๆปั๊มเรื่อยๆกดออกกดออกไปอ่ะดูล้ม อ่ะได้แต้มเดี๋ยวดูนะ กดเรื่อยๆกดเรื่อยๆเราดูตานี้ตาตานี้ อ่ะอ่ะเรียบร้อยเราชนะละ เสร็จแล้วไงต่อ แล้วก็ออกก็ปั๊มใหม่อ่ะ อ่ะดูดูดู ดูนะดูนะ อ่ะแล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆเดี๋ยว คือผมทำกิจกรรมไปแล้วไงก็คือคือผมได้แล้วด้วย มันก็จะได้ไปทีหนึ่งทีหนึ่งแล้วปั๊มเรื่อยๆภายในสองชั่วโมงแบบสองชั่วโมงเป๊ะๆมันได้ ก็คือได้ท่าปักธงเลยเนี่ยแอคยาวๆ ก็ขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยละกันก็คลิปนี้อยากได้วิวสักพันหนึ่งว่าน่าจะได้แหละมั้งคือปั๊มไม่รู้ใครได้ไปยังก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย